BMW M5 CS ถือเป็นที่สุดของรถซีดานสมรรถนะสูงจากค่าย BMW M ที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิเศษเหนือกว่ารุ่น M5 Competition และเป็นรุ่นที่ผลิตจำนวนจำกัดทั่วโลก การมาของมันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราของซีดานระดับพรีเมียมเข้ากับสมรรถนะที่ไม่ต่างจากรถแข่ง จุดเด่นของ M5 CS อยู่ที่การลดน้ำหนักลงจากรุ่นปกติ การปรับจูนเครื่องยนต์ให้แรงขึ้น รวมถึงรายละเอียดการออกแบบที่สะท้อนความพิเศษและความแตกต่างอย่างแท้จริง เมื่อมองจากภายนอก BMW M5 CS มีความโดดเด่นและแตกต่างอย่างชัดเจน ฝากระโปรงหน้าสปอยเลอร์กระจกมองข้างและชิ้นส่วนสำคัญหอไลจุดทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความสปอร์ต เส้นสายตัวถังยังคงความดุดันและโฉบเฉี่ยวตามเอกลักษณ์ของตระกูล M ไฟหน้าได้รับการออกแบบให้มีโทนสีเหลืองคล้ายกับรถแข่งในอดีต เพิ่มความรู้สึกเร้าใจและพิเศษยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมสีตัวถังเฉพาะรุ่นอย่าง Fluorescent Deep Green Metallic ที่จับคู่กับล้อฟอร์จอสีบรอนซ์ทองขนาด 20 นิ้วส่งให้ภาพลักษณ์โดยรวมแตกต่างจาก M5 รุ่นอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสารก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน BMW ได้เลือกใช้เบาะ bucket seat แบบคาร์บอนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รองรับผู้โดยสารได้ 4 ที่นั่งเท่านั้น ซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสปอร์ตอย่างแท้จริง เบาะออกแบบมาให้โอบกระชับและรองรับสรีระได้อย่างมั่นคงเมื่อต้องขับด้วยความเร็วสูง วัสดุภายในตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และอัลคันทารา เพิ่มบรรยากาศที่พรีเมียมและดุดันในเวลาเดียวกัน อุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงได้ง่ายและมุ่งเน้นไปที่ผู้ขับเพื่อให้ทุกการขับเคลื่อนเป็นเรื่องสนุกและมั่นใจ หัวใจสำคัญของ BMW M5 CS คือเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.4 ลิตรที่ถูกปรับจูนใหม่ให้มีกำลังสูงสุดถึง 635 แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่องช่วยให้การเร่งแซงเป็นเรื่องง่าย รถคันนี้สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 3 วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วที่สุดในบรรดารถตระกูล M5 ที่เคยมีมาระบบขับเคลื่อน xDrive แบบอัจฉริยะสามารถเลือกโหมดได้ทั้งขับเคลื่อน 4 ล้อเพื่อการยึดเกาะสูงสุด หรือขับเคลื่อนล้อหลังเพื่อปลดปล่อยความสนุกในสไตล์ดริฟต์เสียงท่อไอเสียที่ถูกปรับจูนมาอย่างดุดันก็ช่วยสร้างบรรยากาศแบบรถสปอร์ตเต็มขั้น ทุกครั้งที่กดคันเร่งจะได้ความเร้าใจที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ในด้านการควบคุม BMW M5 CS มีการลดน้ำหนักลงจากรุ่น M5 Competition เกือบ 70 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่มีผลชัดเจนต่อสมรรถนะ ช่วงล่างที่แข็งขึ้นและเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ติดตั้งมาเป็นมาตรฐานช่วยให้การเข้าโค้งทำได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ การหยุดรถก็มีประสิทธิภาพสูงแม้จะใช้ความเร็วสูงต่อเนื่อง การปรับสมดุลน้ำหนักและการจูนช่วงล่างทำให้ M5 CS ไม่ได้เป็นเพียงรถที่แรงตรงเส้นตรง แต่ยังเป็นรถที่เข้าโค้งได้สนุกและเฉียบคมราวกับรถแข่ง แม้จะเป็นรถที่เน้นสมรรถนะแต่ BMW ก็ยังคงคำนึงถึงการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ภายในหรูหราอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีครบไม่ว่าจะเป็นระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอขนาดใหญ่ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติและเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคันทำให้การขับใช้งานในเมืองหรือการเดินทางไกลก็ยังให้ความสบายและมั่นใจ ไม่ได้แข็งกระด้างหรือโหดร้ายจนเกินไป สิ่งที่ทำให้ BMW M5 CS มีเสน่ห์มากกว่าตัวเลขแรงม้าหรือความเร็ว ก็คือความพิเศษและความหายากเนื่องจากเป็นรุ่นที่ผลิตจำนวนจำกัดทั่วโลก เจ้าของจึงได้รับความภูมิใจในความแตกต่างและเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันไม่ใช่เพียงแค่ M5 ที่แรงกว่าเดิม แต่เป็นการยกระดับซีดานสมรรถนะสูงให้กลายเป็นรถที่มีบุคลิกเฉพาะ ทั้งหรูหราดุดันและเร้าใจในเวลาเดียวกัน สำหรับคนที่กำลังมองหารถซีดานที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ก็อยากได้สมรรถนะระดับรถแข่งที่สามารถปลดปล่อยได้ทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง BMW M5 CS คือคำตอบที่ครบถ้วนที่สุดมันคือการผสมผสานระหว่างความแรง ความหรูและความพิเศษที่หาไม่ได้จากรถทั่วไป ถือเป็นหนึ่งในรถที่แฟน BMW และผู้ที่ชื่นชอบความเร็วไม่ควรพลาดที่จะได้สัมผัสสักครั้งในชีวิต